Enterprise 前進。敵を打ち砕く。
พี่เวียดเราผู้การทุกท่านนะครับ อยู่กับผมนะครับรอมนะครับในรายการ HardtobTV อยู่กับเรือ Enterprise นะครับ โอเคเช็ครายชื่อครับ ทีมนะครับมี Aircraft Carrier เรือบรรทุกเครื่องบินนะทีมละหนึ่งลำ Battleship เรือประจันบานนะทีมละห้าลำ Cruiser เรือลาดตระเวนทีมละห้าลำ แล้วก็ Destroyer เรือพิฆาตทีมละหนึ่งลำนะครับ เป็น tier แปดหมดเลย เป็นแมตช์ที่เรียกว่า ถ้าบอกว่าหินไหม ก็พอตัวเพราะว่าเรือที่ เรียกว่าอะอาวุธเราแสดงประสิทธิภาพได้ไม่เต็มที่มีเยอะอยู่นะ อ่ะ ยอร์กทาวเปิดเครื่องบิน fighter อัดหน้าเรานะ เราก็เปิดส่วนคืนได้ครับ แล้วก็แล่นแล่นหนีออกมานะ เครื่องบินเกี่ยวแล้ว เอากลับหนึ่งรอบครับ แล้วก็ Engine Cooling นะ แล้วก็แล่นเพราะด้วยความเร็วเต็มที่ครับผม เป็นวิธีเอาตัวรอดวิธีหนึ่งนะ เห็นไหมครับ รอดแล้ว จริงๆไม่ต้องเอากลับหนึ่งรอบก็ได้นะ ก็คือบินตรงแล้วก็ Engine Cooling แล้วก็ Full Speed ตลอดไปก็ได้ แต่ที่ทำเพราะว่า เอ่อ เอา safe แล้วกันนะ อ่ะติด island ถอยก่อนครับ เห็นสิบนะครับ ได้ damage มาที่ ห้าพันหกร้อย นะ damage ของ เอ่อ ตัวของ rocket ของ Enterprise อาจจะน้อยกว่า เจ แปด ลำอื่นๆนะ เพราะว่าเป็นบาว่าเนาะ ซึ่ง เอ่อ ตัว rocket เนี้ยจะเป็น rocket ของ tier หกอย่าง Ranger น้อยมาก ก็เลยจะลำบากครับ ก็เลยเหมาะกับพวกการโจมตีพวกเรือขนาด เอ่อ ขนาดเล็ก หรือพวกที่เกาะบางอะไรเป็นหลักมากกว่า ประมาณนี้นะ ขนาดเล็กก็ได้ เกาะบางก็ได้ ก็เลยเหมาะสมครับในการโจมตีอยู่ แต่ถ้าไปโดนดาดฟ้าหนาๆที่มีพวก main gun เยอะอะไรอย่างนี้ก็ โอ้ ก็ไปวันเหมือนกัน คือก็ไม่ได้เหมือนกันครับ ดันตรงมาทางที่ของอามางินะ เจอไทเกอร์ ปล่อยไปก่อนครับ อามางิเลี้ยววนอยู่ละแวกนั้นนะ แปลกเหมือนแปลกมากนะ มีไทเกอร์กับโมฟิเลียช่วยกันนะ เราดำดิ่งลงมาครับ แล้วก็ repair party ตบตอร์ปิโดไปครับผม ต่อฮิต สามลูกนะ ต่อไปครับผม ฮิตอีกสามนะ อาวุธหลักของ Enterprise ก็จะมีตอเนาะ แล้วก็ เอ่อ ตอที่ได้กับทุก ทุกเรือเลย ทุกเรือเลยจริงๆ แล้วก็ตัวของบอม เอ พี ที่เหมาะกับเรือที่มีดาดฟ้า บาง บางมากนะ อ่า ก็คือที่ไม่ใช่แบบ เอ่อ ฝรั่งเศสหรือเยอรมัน เอ้ย ฝรั่งเศสไม่ได้ครับ เยอรมันได้อยู่
Concentrate fire on the enemy warship.
ส่วน เอ่อ rocket เนี่ยจะเหมาะกับเรือที่ target ที่มี armor บาง แล้วก็ ขนาดเล็กเนาะ อืม ซึ่งพอมาบอกว่า เอ่อ armor เนี่ยน้อยบางมาก ก็จะไปเอี่ยวกับทางด้านของฝรั่งเศส ก็เลยกลายเป็นว่า rocket เล่นกับฝรั่งเศสได้ครับ แต่ bomb ไม่ได้ ก็ประมาณนี้นะ อาวุธแรกแลกกัน คลิปเปอร์และคลิปแลนเราโดนปิดไปนะ
Stone the crows.
ไม่ใช้ เอ เอ นะ ล็อกเชสเตอร์ แปลกใจเหมือนกัน แต่โมฟิเลียกับ เอ่อ ไทเกอร์นี่คือบุกแบบมั่นใจมากนะ ปล่อยไปก่อนนะครับ เจอคีแล้ว ตัวของคีเนี่ย เอ เอ จะดีมากนะ เยี่ยมมากเลย ก็เลยใครที่ยัง เรียกว่าไงดี ยังคุม จำนวนพวก เครื่องบินไม่ ไม่คล่องก็ อย่าเน้นไปโจมตีนะ อืม ถึงแม้ว่าญี่ปุ่นจะ เอ เอ จะอ่อนแอเนาะ แต่คือไม่ใช่กับคีนะครับ โอเค ทางด้านโมฟิเลียกับไทเกอร์มาเราก็จัดหน่อยนะ รู้อยู่ครับว่าจะมา smoke แล้วก็ยิงอะไรอย่างงี้นะ อ่า รักไก่เกินไปแล้ว ท้ายชนกัน รอดตัวไปครับ บิสมาร์คปิดไทเกอร์แบบเดวสติกสไตล์ไปเลย จบไปเลยนะ แล้วเมื่อกี้ เนื่องจากว่าไทเกอร์ท้ายปัดไปโดน อ่า ลำตัวเรือของโมฟิเลียทำให้ หลบตำแหน่งบอมเราได้พอดีเดะเลย โจมตีแล้วกลับครับผม แล้วเล่นต่อนะ จริงๆบอมได้นะครับ แต่ไม่ใช้บอมนะ เพราะว่าเราจะเอาบอมไปใช้เล่นกับตรงอื่น ตำแหน่งอื่นแทนนะ โดน detect ตัวของโมฟิเลียนี่แหละครับ ดำดิ่งแล้วก็ Repair Party Engine Cooling ครับ รีบได้ไปหาเลยนะ กับตอร์ปิโดไปครับผม เจอล็อกเชสเตอร์แล้ว โอเคครับ โมฟิเลียแลกกับบิสมาร์กไป กับตอร์ปิโดไปนะ น่าจะโดนแค่หนึ่งลูกครับผม ไม่เป็นไร อ่ะ สองลูก ริชิดิวกำลังแนบตัวนะ เข้าแล้วออกไม่ได้นะครับ ตัวของล็อกเชสเตอร์ อิเปรังกาถูกปิดไปครับผม
Get back!
ให้ถอยก่อนนะ เพราะว่าอันตรายอยู่นะครับ ตัวสำหรับล็อกเชสเตอร์นะ เพราะว่าบุกไปแล้วก็อาจจะโดนเล่นต่อได้ แต่ถ้าหากคุณเธอมั่นใจเราก็ปล่อยไปก่อนนะ ลำตัวเรือเล็กมากครับผม ดรอปไม่โดนนะ
終わりだ。
ได้ Citadel ด้วยครับผม ลูกสุดท้ายนะ แม่ปิดทางด้านล็อกเชสเตอร์ไปเลย จริงๆแล้ว Enterprise เนี่ย เมื่อก่อนหน้านี้ก็เคยได้รับ เอ่อ ถูก nerf เรื่อง เอ พี เนาะ ให้ เอ่อ crosshair มันกว้างขึ้นด้วย ก็ลำบากไปเลย อ่ะ มีการเล่นอย่างนี้เราก็เอากลับครับผม แล้วก็หยิบ rocket ไปแทนนะ ยกเท้านะเปิดเครื่องบิน fighter ดักอีกครับผม แล้วแรกนี้เราเล่นลำบากนะหมายถึงว่าเรือนะเราต้องแล่นหนีด้วย ก็พยายามหนีครับแล้วก็โจมตีถ่วงไว้ครับฮิปเปอร์นะ เสร็จปุ๊บรีบบักต่อครับผมเซนดับนะได้แค่สามลูกแต่เซตไฟหนึ่งก็โอเคอยู่ ความเร็วเต็มที่ครับผมหนีจากเครื่องบิน fighter นะ พ้นพอดีครับผมแล้วก็โจมตีที่อามางิต่อเลย เซตไฟอยู่นะ ฮิปเปอร์ถอยไปแล้วครับผม เปิดเครื่องบิน fighter ดักไว้นะฮิปเปอร์โดนปิดไปด้วยยูมิฮารินะ
That's how it's done.
แล้วก็เอ็กซิโมก็โดนจัดการด้วยโมฟิเลีย เทนเซนก็ปิดโมฟิเลียคืนนะด้วย secondary ระยะประชิดนั่นแหละ ดับตอร์ปิโดครับผม คิมีเกราะป้องกันต่อน้อยมากนะเราก็โจมตีได้ แต่ก็ยังไม่เป็นไรครับผมบักโจมตีเชนไปเรื่อยนะ ป่วนไปเรื่อยครับผม อย่าลืมนะครับว่าอามางิเพิ่งเอ่อ damage control แก้ไฟเราไปเนาะถ้าหากเราได้น้ำท่วมจากอามางิมาก็จะโอเคแต่ถ้าไม่ก็ ก็ไม่เป็นไรแต่นี้คือไม่โดนเลย <laughs> ก็เสียเสียประโยชน์หน่อยนึง แต่ไม่เป็นไรครับผม เจอตัวอย่างยอร์กทาวน์แล้วครับผม เครื่องบิน fighter ไม่มีนะจริงๆอยาก spot มากเลย
All stations, reporting the position of a strategic target.
ดิซิลิวยิงได้นะครับผม เราไปที่ของฮาริมก่อนนะ ต้องปิดก่อน ก็คือเล่นนานๆครับถ่วงเวลาให้ เครื่องบินเรากลับทันหรือก็ repair เอ่อ restock ทันนะ หลับตอร์ปิโดไปครับผม แล้วทำมา save เพื่อนนะ หยิบ bomb มาครับเป้าหมายของเราเป็นพวกเรืออ่าปิดได้พอดีครับของตัวของฮาริมนะ
突き進め。
เดี๋ยวเป้าหมายของ เอ พี Bomb ของเราจะเป็นพวกเรืออย่างเทนเซนนะ ไม่ก็ยอร์กทาวน์ก็ได้แล้วแต่ ส่วนพวกที่เหลืออย่างอามางิคิเนี่ย อันนี้คือจะลำบากหน่อย ในการโจมตีด้วยอาวุธนี้
Affirmative. Get back!
ยังเสียเปรียบนะฝ่ายตรงข้ามมีเครื่องเอ่อมี Battleship อยู่ตั้งสี่ลำเลยนะ แต่ก็โอเคอยู่ ไม่ไม่ไม่ใช่เรื่องลำบากอะไรมาก ยังพอแก้เกมได้เรื่อยๆครับผมพอดีอย่างครับ คือเซชายก็ยังมี Special Repair ด้วย ก็จะอยู่รอดได้ เพราะว่าโดยส่วนใหญ่อังกฤษมักจะเล่นโดย เอ่อ เอ เอช อี เนาะ อืม ก็เลยเล่นได้ เชิดหัวครับผมดำดิ่งมาที่เทนเซนนะ จบ Citadel สี่ pen หนึ่งกับ Over อีกหนึ่งนะ กิน cap ไปเลยหนึ่ง ตรงนี้ เอ เอ บางหมดครับผม เราเลยเล่นได้เรื่อยๆนะ เชิดหัว ดำดิ่งครับผม แล้วก็ air brake นะ ดักหน้าทิ้ง bomb ไปครับผม Citadel สาม แล้วก็ pen อีกหนึ่งนะ
Every strike I land, every war I fight, I'm the wings of hope in the darkest night. Can you feel it? The surge of the tide, the roar of a spirit that won't subside.
ยอร์กทาวน์ใกล้จมนะ แต่เหมือนจะ smoke เอ่อ แก้ตัวเองไปแล้วนะ ไม่ใช่โดนปิดไปครับผม ดิซิดิวก็กำลังแล่นสู้ระยะประชิดนะ แต่ทำแบบนั้นคือเราช่วยอะไรไม่ได้ไง เพราะว่าไม่ไม่มีใครช่วยแล้ว ก็จะลำบากไปนะ Engine Cooling ครับ รีบแล่นไปหาเทนเซนนะ ไอเซเทนนะครับผม เมื่อกี้ผมเทนเซนไปนานไหม นานมากเนาะ โอเค เซเทนนะ เชิดหัวขึ้นครับผม แล้วก็ดำดิ่งนะ ได้เพน เอ่อ ได้ Citadel มาหนึ่งนะ น่าเสียดายมาก ไม่เป็นไรครับ ขอรอบๆได้เรื่อยๆครับผม บอมกับลำนี้เรื่อยๆนะ แล้วเราก็ใช้พวกอาวุธอื่นกับอามางิแทน ได้ Citadel ด้วยครับผม ตรงใต้ main gun หน้าเลยนะ main gun เอ นะ
Leading into the night.
Affirmative.
Hear the thunder of hope, feel the spark ignite. A warrior's resolve burning bright.
ดิชิริวโดนปิดไปด้วยยอร์กทาวน์นะครับผม เนี่ยครับเหตุผล ถ้าบุคคลเดียวก็จะโดนเล็งเป้าแบบนี้ง่ายมาก ก็เลยส่วนใหญ่เลยมักจะต้องมีการเรียกว่าเอ่อ support ด้วยการเครื่องบิน fighter ช่วยเนาะแต่เราโจมตีตรงอื่นอยู่เพราะเราป้องกันตรงอื่นเนาะแล้วก็มีอื่น support อีกอ่าแต่เทนโดนปิดไปนะ smoke ไม่ได้ช่วยครับผมโจมตีอามางิได้เลย พอดีเลยนะอยากอยากให้เป็นแบบนั้นพอดี
Break through to the base.
เราให้เซชาย capture site ไปนะ เพราะเซชายจะไปสู้กับ battleship มันก็ยังไงยังไงอยู่ ได้ไหมมันก็ได้แต่ก็อันตรายครับผมมันไม่ใช่เรื่องนะ ยึด site ได้ยึด site ไป นั่นแหละครับผมเล่น safe ดีกว่า ต่อฮิตอีกสามครับผมยิง cap ไปเลยหนึ่งยอร์กทาวเล่น rocket มาหาเรานะเราบินไปทางด้านของยอร์กทาวก่อนนะครับผม ถ้าโผล่มาก็เล่นง่ายหน่อยโอ้โห damage หนักอยู่ ยิงเอามายิงเรามาได้ เอ พี shot นะ
I need support.
ยังสบายอยู่ครับผม เจอยอร์กทาวครับผม
All stations, concentrate fire on the target.
บักกลับมานะ เครื่องบินจำนวนน้อยหน่อยก็ยังได้ครับผมคาดหวังนะ ดัน rocket ไปได้ครับผมปิดยอร์กทาวเป็นที่เรียบร้อยนะ
終わりだ。面白い。
เอามายิงเรามาอยู่นะ จิมิฮารินี่ถอยลึกมากนะไม่เป็นไรครับผมคีปิดเราไป ยอมครับผมไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวจะปิดทางด้านของอามางิก่อนแล้ว
All stations,
ค่อย
concentrate fire on the target.
ก็จะเหลือแค่คิเนาะซึ่งยูมิฮาริก็สู้ได้อยู่แล้วแหละ ดำดิ่งไปหาอามางินะ เมื่อกี้จะเห็นนะว่าผมเลี้ยวซ้ายแล้วเขาเลี้ยวขวาก่อนนะก็คือจะทำการ drift นะเพราะศัตรูจะต้องเลี้ยวลึกแน่นอน ต่อฮิตหนึ่งครับผมแล้วก็น้ำท่วมนะ เพื่อนยิงมาครับผม อ่า damage control แก้น้ำท่วมไปน่าเสียดายครับ ปล่อยไปอีกรอบครับผม ปิดทางด้านของอามางิแน่นอนนะ
突き進め。
ปิดเป็นเรียบร้อยครับแล้วจากนั้นก็ให้เพื่อนเป็นคนจัดการทุกอย่างต่อเลย เราทำเต็มที่แล้วครับผม
Steel and stone.
一手の先だけこちらの勝ちのようだな。
Story runs, a hero born beneath the sun.
ดูคลิปจบแล้วเป็นไงบ้างครับ สนุกไหมครับ ยังไงฝากกดไลค์เพื่อมาช่องของเราสนับสนุนผู้ที่ลิงก์ข้างล่างนะครับ วันนี้ขอตัวไปแล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
Burning flare, sister to your town or its pride. She leads the charge, we fight beside.